ลาดไปพี่น้อง หืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบย่างเผ็ดเลยนะพี่น้อง อืม สุดยอดนี่ กระถิน มา อืม <laughs> มาสุดท้ายท้ายสุด อืม โค้ชแน่สวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> อ่ะหยับหน่อยนึงกันอ่ะ มาได้ครับเด้อเพียได้หอยนางรมตัวง่ายเพียเดี๋ยวจะหลุดนี่ สดๆจากทะเลครับน้องสาวผมส่งมาให้จากพัทยาจากอันยังก่อนตลาดล้านโพหน้าเกลือพี่น้องส่งมาให้อร่อยนวดพวกยักเตียอร่อยเดียอร่อยนวดแหละครับแต่ก็ส่งมาให้พร้อมกันอืม มาได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา Cambodia <laughs> Hello my friend from all around the world, come to join with me today. I have a fresh uh, oyster, big big one, this one mm, with sea, uh, seafood sauce, uh, fried uh, uh, shallots and chili paste. Okay, all together. Okay, come to join with me. Let's start. <laughs> Xin chào, anh em Việt Nam. Hãy ăn hàu và nướng xuất hải sản à, ngon nhé. Uhm, hả? <laughs> ฮึบฮึบฮึบโอเค Tương ớt, hẹ chiêu, hẹ chiên. มาพี่น้องวัวใหญ่หางมากินกันก่อนกิน ประจำช่องนะพี่น้องเนาะอืมแบบหนึ่ง อืม แนะนำให้แชร์ช่องฟีดด้วยพี่น้อง สุดยอด มา ลุยกันเลยพี่ โอ้อะไรอย่าห่างพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเลย หอมเจียว พริกเผา นี่จุกๆไปเลย ที่อันนี้ยองไว้พี่เดียว กระถินอยู่พี่เด้อครับพี่น้องเพ เอาเอาล่องไว้ <laughs> มาอืม อันนี้นั่งอยู่ล่ะ แป๊บเดียว ยังไม่ตัดอู้อืมโอเค มาพี่น้อง อืม อืม สด ไม่ฉ่ำ สุดยอด อืม ขาดไม่ได้อืมอืม งอนหลำ แซ่บหลายพี่น้อง delicious หืมแซ่บคัก หั่นก่อนบะดันบ่ได้ครับมันแก่บ่ได้ต้องหั่นก่อนโอเค อืม ลาดไปพี่น้อง หืมน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แบบย่างเผ็ดเลยนะพี่น้อง อืม สุดยอดนี่ กระถิน มา อืม อืม หวานจ้วยๆ อืม อืมเออ เปรี้ยวอร่อยแซ่บ บักเลมอนครับพี่น้อง เลมอนเอส เหรอ อ่า โอ้แซ่บ <laughs> มาเด้อมาเด้อครับเด้อทางไก่ทางไก่มาเด้อ พยากินบอกได้ครับเด้อสิสั่งให้น้องสาวเพิ่นเอามาให้ก็ได้ ไม่ยากครับเพราะว่าน้องสาวเป็นคนเขาอยู่พัทยาครับ มาค่อยพันใหม่นี่ อืม อืม ตามด้วยกระถิน ยอดบวบงามๆพี่น้อง อืม ว้าว Amazing ชื่นใจ ผมสั่งกุ้งลายเสือมาครับพร้อมกันแล้วครับอันอะไรนัวเพิ่นครับ กุ้งลายเสือกับหอย ถ้าขั้นอยากกินก็ค่อยสั่งครับพี่น้อง ถ้าขั้นไปไปไปพัทยาก็ไปได้ได้แล้วครับเด้อ ลานโพนาเกลือตลาดลานโพ มา <laughs> แซ่บแซ่บหลายมากเหนืองสดไหซันว้าวมาก่อนฮาวแปลว่าหอยนางรมพี่น้องภาษาเวียดนามเพิ่นเพิ่นว่าเอาเฮาอืมเด้อสุดยอดอ่ะทางนี้บ้างมาอืมอืมฉ่ำกระถินโดนน้ำแข็งแล้วพี่น้องเด้อเด้ออืมกินวันนี้มื้อแรกที่นอนได้บ่พี่น้อง อืมอืมนอนไปได้ก็ออกไปเที่ยวต้นนะพี่น้องเนาะ ยากหยัง ไปเด้อเพื่อน เพื่อนเติ้ลหั่นนะเพื่อนอยากกินน้ำยวนหินงมเนี่ยเกินมูพี่น้องทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆคนเลยครับมากินน้ำกันคุณพีเด้อทาง YouTube มา อืมอืมอ้าวเปรี้ยวอืมอืมอร่อยอืมน้ำจิ้มสุดยอดต้นนั้นพี่น้อง อืม อืม อืมเข้ากันเข้ากัน เข้ากันมากอันนี้อืม กับแกมชั้นเลิศ เดี๋ยววัวเสียไว้เงา เดินกลับมาพี่น้องโดด จวดจวด อืม ล้างเสร็จแล้วครับพี่น้องเด้อเอาไปแช่ในอันช่องฟิต พ่อให้พ่อให้ไม่ต้องให้แข็งนะครับพ่อให้ว่าจับแล้วแบบแบบแข็งแข็งหน่อยหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องให้แข็งหลายพี่น้อง เราค่อยมากินสุดยอด หวานฉ่ำ ลองนะครับถ้าใครอยากลองก็เอาหอยนางรมตัวอย่างนี้ แกะแล้วล้างเรียบร้อยแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นตัวช่องฟิตครับพี่น้อง นะ จะอร่อยมากสุดยอด มา อืม สุดยอด ถ้าโดนน้ำจะสลดในน้ำแข็งครับพี่น้อง เพิ่มน้ำน้ำแข็งไปข้างล่าง เพิ่มความเย็น ฟินหลาย แซ่บ วันนี้แกะละ หอมเจียวก็อร่อยมาก ฟิน มาทางไก่ทางไก่มาจวดน้ำกันพี่น้อง แซ่บ อืม หืม The best บ่เผ็ด <laughs> อืม อืม เลย อ่ะเพิ่มสีสัน สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องเนาะ เนาะ เนี่ย โอ้ ลืม มันต้องจวดพร้อมกันต่อพี่น้อง อืม มาเด้อ สายจวดสายกับแก้มทุกคน มาสุดท้ายท้ายสุด อืม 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 มาสุดท้ายครับ เปรี้ยวสุดๆครับพี่น้องอยู่บ้านนี่แหละครับเนี่ยบักเลมอนมีมีต้นเลมอนขายครับ ที่หนองคาย พัทยาก็มีครับ ที่บ้านที่พัทยาก็มีเด้อ ถ้าใครต้องการ ซื้อในแมคโครลูกละยี่สิบห้าบาทอยู่บ้านศูนย์บาท <laughs> อืม มา อืม อืม อ่า อืม อืม สงสัยว่ามื้อแรกสินอนบ่หลับ <laughs> หาหมองเที่ยว <laughs> อ่ะมื้อนี้ผมพ่อสมีพี่น้องได้มื้อหน้าผมหามื้อแซ่บว่าผมมีกุ้งลายเสืออยู่ครับน้องสาวส่งมาให้อืม อันสามตัวสี่ตัวโลนะครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้พ่อสมีพี่น้องมื้อหน้าเอามื้อแซ่บมากินในเบอร์ไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายเช้าเช้า <laughs> คำเอิญเงียวๆบ๊ายบาย